อ่า
สวัสดีครับ
ลมกองใหญ่
ครับ
<laughs> ไอ้นี่มันกองใหญ่เพราะพื้นที่มันมากถูกไหมหมอนัท
ครับ
มันถึงกลายเป็นกองใหญ่แล้วถ้าเผื่อลมมันอยู่ในนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
จะเอายังไงอ่ะมันก็ต้องออกถูกไหม
ครับ
แล้วถ้าเผื่อมันไม่ออกอ่ะ
อืม ก็บวมนี่ครับ
<laughs> ถูก
ครับ
นึกภาพลูกโป่งที่อัดแก๊สไว้อะ
ครับ
ดีดท้องดูอะผมก็บอกบ่อยๆนะมันจะดังปุ๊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 
ครับ
หมายถึงว่าลมมันอัดอยู่ข้างในท้องมันไม่ไปไหนถูกไหมหมอนัท
ครับ ครับ
อันนี้ แล้วอาหารมันช่วยได้ยังไงอะ อาหารมันรสร้อนไง พอรสร้อนมันทำให้ ขับลมไง
อา
มันจะไปขับลมที่มันไม่ระบายเนี่ยให้ออก
อือฮึ
เพราะฉะนั้น พอเรากินแกงเขียวหวานเรากินน้ำพริก เรากินแกงส้ม เรากินแกงหน่อไม้
ครับ
เรากินผัดกระเพราเข้าไปเนี่ย
ครับ
เผ็ดร้อนทั้งนั้น
ครับ
มันจะไปช่วยขับลมในช่องท้องออกมา เออแล้วมันขับออกได้ทางไหนอะ คุณหมอว่าลมนี่มันขับออกได้กี่ทาง
สองทางนะครับ ถ้าที่ผมมีทางปากกับทางทวาร
ทางปากคุณหมอจะหมายถึงการเลอกับการผายลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ลมมันออกได้เก้าทาง
อีจ้า ครับ
คุณหมอเคยได้ยินคำว่าทวารทั้งเก้าไหม
ครับ
ตาหูจมูกลิ้น
ครับ อือฮึ
ผิวหนงผิวหนังมันมีเก้าช่องทางให้มันออกนะ
ครับ
ตอนนี้เราเราสงสัยไหมว่าเอ๊ะอย่างนี้เรากินอาหารไทยเราต้องเลอเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นเลอเลย เอ๊ะไม่เห็นผายลมเลย แล้วลมมันออกทางไหนอะลมมันออกตาก็ได้มันออกหูก็ได้มันออกทางผิวหนังก็ได้
อือฮึ
มันออกทางทวารหนักทวารเบาก็ได้
ครับ
มันออกทางปากก็ได้อีก
อืม
ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ตดเอ้ยไม่ใช่ผายลม แล้วคุณโทษครับโทษครับถ้าเผื่อคุณไม่ผายลมแล้วคุณไม่เลอแล้วลมมันจะไม่ออกจากตัวไม่ใช่
<chuckles> ครับ
ลมมันยังไงมันก็ต้องออกจากตัวไม่ทวารใดก็ทวารหนึ่ง
แล้ว แล้วเวลาที่ออกจากทางตาหรือทางหู อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างอันตรายไหมอาจารย์?
<laughs> แน่นอน
อืม
มันจึงนำนำมาอันที่สามอันแรกเราพูดเรื่องประเทศที่ตั้ง
ครับ ครับ
อันที่สองเราพูดเรื่องลมเพราะไอ้ประเทศมันตั้งอยู่ตรงนี้มันทำให้เกิดลม
ครับ
อันที่สามลมมันทำให้เกิดอาการ
อืม
ถ้าลมมันยังอยู่ในช่องท้อง
ครับ
แล้วมันไม่ไปไหน
ครับ
มันจะทำให้เกิดอะไร ลมกองใหญ่ก็เรียกลมกองหยาบก็เรียก
อือฮึ
อาการเป็นยังไงครับหมอนัท
แน่นหน้าอก แน่นท้อง
อืมแม่หน้าอกไม่น่าใช่มันอยู่ในท้อง
ปวดท้อง ปวดท้องท้องตึง
น่าจะปวดท้องท้องอืดไหม
ครับ
ท้องเฟ้อไหม
ครับ
อ่า อึดอัดท้องไหม
อึดอัดท้อง
ท้องป่องไงก็ไม่รู้ไหม
ครับ
ดีดท้องดังปุ๊ปุ๊ไหม
ครับ
อ่า และโรคที่สำคัญถ้าลมมันอยู่ในนั้นมากๆหมอนัทว่าเป็นโรคอะไรเดี๋ยวนี้คนคิดเป็นกันเยอะ
ครับ ตึงคอบ่าไหล่
ไม่ใช่ต้องไปกินยาลดกรดกัน
อ๋อกรดไหลย้อน
ต้องไปกรดไหลย้อน
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะกรดไหลย้อนมันเกิดแต่ลมนะ
ครับ
กรดไหลย้อนมาหาหมอไทยหมอหมอไทยรักษาที่ไอ้ลมกองหยาบนะ คือลมกองใหญ่เนี่ย
ครับ
คือให้ยาลดร้อนเข้าไปเพื่อทำให้มันเกิดลมไปขับลมออก
ครับ
เมื่อลมมันออกจากกระเพาะ
ครับ
เมื่อลมมันออกจากระบบย่อยอาหารทั้งหมด
ครับ
มันจะมีลมไปดัน น้ำย่อยตีขึ้นบนไหม ไม่มี
อืมครับ
มันไม่เกิดแรงดัน
ครับ
พอเราเอาลมออกซะลมลมถ้าเกิดมันออกไม่ได้
ครับ
นะแล้วผสมกับ คนคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนเป็น แล้วก็ต้องไปกินยากันแล้วยามันแค่ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนยังไม่เคยมียาใดรักษาโรคกรดไหลย้อนนะครับ
ครับ
และโรคกรดไหลย้อนเนี่ย คนโบราณก็เป็นในนามของเลอเหม็นเปรี้ยว
อือฮึ
ทำไมคนโบราณถึงเรียกเลอเหม็นเปรี้ยวล่ะ
น้ำย่อยมันขึ้นมา
น้ำย่อยมันขึ้นมาแล้วมันออกทางปากอะ
ครับ
เรอออกมานี่เปรี้ยวเลย
ครับ
ชื่อผมว่าชื่อมันชัดกว่าไอ้กรดไหลย้อนนะ
ครับ
ฟังเท่กว่าเยอะ โรคเลอเหม็นเปรี้ยว
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนที่ถูกต้องโรคเลอเหม็นเปรี้ยว
คราวนี้พออาจารย์พูดถึงโรคเรอเหม็นเปรี้ยวเนี่ยผู้ชมก็คงต้องสงสัยและอาจจะอยากคุยนะครับก็
สงสัย โทรมาได้เลยโทรมาได้เลยครับ
ครับผม ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับ โทรมาสอบถามอาการได้หรือจะ เอส เอ็ม เอส นะครับ มาเอ่อพิมพ์ ที ซี นะครับ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่อยากจะถามนะครับ หรือจะถามเกี่ยวกับ อาการเลอเหม็นเปรี้ยวนี่ก็ได้นะครับ ส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 อีกครั้งนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ ที ซี แล้วก็เว้นวรรคข้อความที่จะถามนะครับ ส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 ครับ คราวนี้ขออาจารย์พูดต่อเกี่ยวกับ
อ่ะต่อ อะไรนะ
เลอเหม็นเปรี้ยว
เลอเหม็นเปรี้ยว
ครับ
ไอ้ที่เขาเรียกกันกรดไหลย้อนเนี่ยก็ลองคิดดูดิ พอลมมันอยู่ในขณะนั้น
ครับ
แล้วประจวบเหมาะกับความร้อนที่มันเข้ามาไม่ว่าอากาศร้อน
ฮะ
อากาศร้อนเราก็ร้อนไหมร้อน
ร้อนครับ
นะ พออากาศร้อนเราก็ร้อนข้างในเราก็ร้อนความร้อนลอยตัวสูงขึ้น ลมก็มีอยู่แล้วในท้อง
ครับ
ไปเจอความร้อนเข้าไปอีกนึกภาพเตาอังโลครับ ที่มันมีไฟอยู่อะครับถ่านมันลุกอยู่แล้วแล้วคุณก็พัดครับ
ครับ
ไฟมันก็ลุกแรงเลย
อ๋อ ครับ
ลุกแรงไม่พอมันเกิดอะไรไอความร้อนมันก็จะลอยขึ้นบน
ครับ
คุณถึงตั้งหม้ออาหารได้
ครับ
อาหารถึงเดือดเพราะไอร้อน
มันลอย
ไอร้อนจากถ่านเนี่ยมันลอยขึ้นบนมาปะทะกับหม้อ
ครับ ครับ
เหมือนกันเลย ก็คือพอเราร้อน มันจึงเกิดเป็นลมร้อนเพราะลมมันอยู่ในนั้น
ครับ
เรียกลมกองหยาบที่มันอยู่ในท้อง
ครับ
พอน้ำย่อยมันออกมา และไอ้ลมเนี่ยลมร้อนเนี่ยมันก็จะลอยตัวสูงขึ้น
ครับ
มันก็ไปดันน้ำย่อย
หอบเอาขึ้นมา
หอบเอาขึ้นมาข้างบนมาถึงอก
ครับ
แสบไปหมด มันจะไม่แสบได้ยังไงล่ะครับน้ำย่อยอ่ะน้ำกรดอ่ะ
ครับ
มันก็จะแสบหน้าอก
ครับ
มันก็จะจุกอก
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆถึงขนาดเปรี้ยวในลำคอ
ครับ
ออกปาก เลอเหม็นเปรี้ยว แล้วพังหมดนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหมอนัท
ตั้งแต่ตั้งแต่หลอดอาหารขึ้นมา
น้ำกรดเข้าไปทำละลายตามหลอดอาหารขึ้นมาระบบทางเดินหายใจตามลำคอพังหมด
ก็คือเป็นแผล
โดนน้ำกรดกัดวันละเล็กวันละน้อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะ แล้วถ้ามาหาแพทย์แผนไทยเนี่ยแพทย์แผนไทยดันไปรักษาที่ลมไม่งงไปรักษาโรคกรดไหลย้อนชั้นโรคเลอเหม็นเปรี้ยวได้ยังไง
ครับ
เห็นไหมผมถึงบอกไงมันไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนต้องเรียกเรอเหม็นเปรี้ยว
อืม
ท่านผู้ชมครับหมอนัทครับ ถ้าอาการเรอเนี่ยมันจะมีลมออกมาไหมครับ ตอนเราเรอเนี่ยเออ มันคือลมออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วลม ลมเนี่ยมันมีลมมันถึงทำให้เราเรอได้ถ้าไม่มีลมเราจะเรอได้ไหม
ครับ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ เหม็น มันเหม็นครับเพราะว่ามันคือน้ำย่อยคือน้ำกรดยังไงก็เหม็นเปรี้ยว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นกรดมันเหมือนน้ำส้มสายชูมันจึงออกรสเปรี้ยว จึงเรียกว่าเรอเหม็นเปรี้ยว
อืม
ชัดเจนมาก คนที่เป็นโรคเรอเหม็นเปรี้ยวเราใช้อาหารบำบัดก็ได้
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรา จะไปพูดกันในตอนต่อๆไป
ครับ
ว่าจะเอาอาหารมาบำบัด โรคเรอเหม็นเปรี้ยวได้อย่างไรแต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากฟังก่อนรู้ก่อนเพราะฉันเป็นแล้วทรมานไม่หายสักทีโทรมาเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ครับ โทรมาสอบถามอาการได้นะครับ หรือจะ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ ที ซี เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ข้อความที่จะถามนะครับ ส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ มาที่หมายเลข เอ่อ พิมพ์ ที ซี แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยข้อความที่อยากจะถามนะครับ ส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 ครับ
อ่ะ พอลมเมื่อกี้มันถึงตรงไหนครับ
ครับ
ท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ เลอเหม็นเปรี้ยว
เลอเหม็นเปรี้ยว
ครับ มันมีอาการแค่นี้เหรออาจารย์
เราเรียกลมหยาบ
ครับ ลมกองหยาบ
ลมกองหยาบ
และอาการอย่างอื่น
อึดอัดท้องไม่สบายท้อง
ครับ
อ่ะ อาการอื่นมีไหมมี แต่จะเปลี่ยนจากลมกองใหญ่เป็นลมกองเล็ก <laughs> อย่างที่หมอนัทพูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเล็กได้ไงอ่ะ คือพื้นที่พอลมเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในท้องใช่ไหมพื้นที่มันมากใช่ไหมเสร็จแล้วพอมันลอยลอยตัวสูงขึ้น
อืม
ไอ้กองใหญ่ยังอยู่ไหม
ก็ยังคงอยู่
กองใหญ่ยังอยู่
ครับ
กองเล็ก พอมันขึ้นมาเนี่ยอวัยวะมันแคบลงใช่ไหมมันก็กลายเป็นกองเล็ก
ครับ
คือมันถูกบีบอะด้วยลักษณะของกายวิภาคมนุษย์เนี่ย
ครับ
มันเลยกลายเป็นกองเล็ก พอมันเป็นกองเล็กมันเข้าไหนพอมันเลยตัวลอยตัวสูงขึ้นหมอนัทพูดไว้ตอนต้นผมผมจำได้แน่นหน้าอก ทำให้เราแน่นหน้าอก เพราะลม มันไปอยู่ตรงอกเราอะ
ครับ
มันลอยขึ้นไปเนี่ยเกิดอาการแน่นหน้าอก พอแน่นหน้าอกหน้าอกมีอะไรอยู่หมอนัท
หัวใจ
ปอด พอปอดมันอยู่ตรงนั้นพอแน่นหน้าอกปั๊บหายใจไม่ออกตามมา
หายใจขัด
หายใจขัดหายใจลำบากหายใจไม่ออก มันเกิดขึ้นพร้อมกันพอแน่นหน้าอกปั๊บหายใจลำบากทันที
มาหมดเลย ครับ
มันอยู่ตรงปอดนี่ เสร็จแล้วมันขึ้นไปไหนอีกอะ ถ้าเผื่อขึ้นไปถึงเนี่ยตรงคอ
ลมจุกคอ
ภาษิตโบราณว่าไว้อาการนี้เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อืม
ก็ลมมันจุกตรงที่คอ
ครับ
จะลงก็ไม่ลงจะออกมันก็ไม่ออกก็ลมก้อนลมมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อะไรมันจะเข้าไปได้อะ
ครับ
ลมจุกคอตายไหมหมอ
ตาย
ตาย ก็ตรงนี้มันหลอดลมอะ
ครับ คือถ้าเราทานอาหารพร้อมกันเข้าไปด้วยนี่ก็ไม่สำลักก็ติดคอเลย
ตายเลย
อืม ครับ
เสร็จจากจุกคอไปไหน มันก็ผ่านขึ้นไปได้อีก มาตามลำคอขึ้นไปถึงหัว เรียกลมตีขึ้นเบื้องบน หน้ามืดตาลายวิงเวียนหูอื้อ โรคทรงตัวไม่อยู่ไอ้โรคยอดฮิตอะครับไปโรงพยาบาลทีไรก็กลับมาพร้อมกับโรคทรงตัวไม่อยู่นี่แหละครับแต่หมอไทยเรา
ครับ <chuckles>
<laughs> หมอไทยเรียกไอ้ทรงตัวไม่อยู่เราเรียกลมตีขึ้นเบื้องบน
อืม
หูอื้อ
ครับ
เหมือนเราขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ตาพร่ามัว
ครับ
ปวดหัว
ครับ
ไมเกรน อะไรกัน วิงเวียน หนักหัว
ครับ
มึนหัว ลมดันออกตาอย่างที่คุณหมอพูดว่าลมมันออกตาได้ไงทวารตาเนี่ยมันก็ออกได้พอลมมันดันออกตาปั๊บมันยังไงตามันจะพร่ามัว
ออกหูออกตาเนี่ยนะครับ ครับ ครับ
เหมือนกับดูทีวีแล้วปืดอย่างเงี้ย
ครับ
ลมมันก็ออกหูได้อีกเราจึงหูอื้อ
ครับ หรือบางคนได้ยินเสียงวี้ หรือได้ยินเสียงเสียงลมออกเลย
บางบางคนได้ยินเสียงวีตอบว่าฉันเป็นโรคประสาท
ครับ
ไปโรงพยาบาลก็ได้ยากล่อมประสาทมันเป็นมากิน
ครับ
ตกลงแล้วฉันเป็นโรคประสาทหรือไงเนี่ย
<chuckles>
มันอาจจะใช่และอาจจะไม่ใช่
ครับ
อาจจะใช่หมายถึงคุณอาจจะเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ก็คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับโรคประสาทมันเป็นเรื่องโรคลม
ครับ
ลมที่มันจะดันออกหูเนี่ยทำให้ได้ได้ยินเสียงโอ้คนมาหาหลายคนนะ
ครับ ครับ
วีอยู่ในหูเนี่ย
ครับ
อืม สุดท้าย ลมก็ต้องหาทางออกจนได้เพราะว่ามันอยู่ในหัวมันจึงดันออกมา
ครับ ครับ ครับ
ปวดหัวไปหมดมึนหัว
ครับ อืม แล้วเวลาถ้าสมมุติลมออกหูเนี่ยอาจารย์ เวลาที่เราจามหรืออะไรเงี้ย มันสามารถทำให้แก้วหูทะลุได้ไหม
อืม ก็ได้
อืม เพราะว่าลมมันแน่นอยู่มากอะนะครับ
ลมมันแน่นอยู่ข้างในแล้วไปดันมันออกมาโดยเฉพาะ ผมเห็นคนนะทำอย่างเงี้ยบีบจมูก หัวอันตรายครับ
ครับ
ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ
ครับ
บีบจมูกแล้วให้ทำให้หูหายอื้อ
ครับ
คุณไปเร่งกระบวนการไปเร่งเขาเรียกอะไรอะ
ครับ
ไปเร่งให้มันออกมา
อา แล้วโรคยอดฮิตอย่างตึงคอบ่าไหล่ล่ะครับ
อ่ะแน่นอน
อืม
ก่อนจะขึ้นคอได้มันผ่านอะไรไปก่อน
ครับ สะบัก
บ่าสองข้าง
ครับ
เข้าก้านคอขึ้นหัว
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าบางทีปวดหลังเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเราก็นึกว่าเออมันเกิดเรื่องลมนะ
ครับ
ไม่ใช่
อืม มันเกิด มันเกิดจากอะไรอาจารย์
มันเกิดขึ้นได้หลายเหตุ
ครับ
จากยกของก็ได้
อืม ก็คือกล้ามกล้ามเนื้ออักเสบ
จากนั่งผิดท่าก็ได้
ครับ
จากนั่งหน้าคอมนานๆก็ได้
ครับ
และที่สำคัญจากลมก็ได้เป็นสิ่งที่เราไม่เคยนึกถึงว่าลมมันทำให้เราปวดหลังก็ได้นะ
อืม
ลมทำให้เราปวดหัวก็ได้นะ
ครับ
ไอ้ลมนี่ทำไมมันนี่ไง เยอะไหมเพียบ
คือยังไงครับอาจารย์ เวลาลมมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปกองกันอยู่ตรงนี้ก่อน เหมือน เหมือนคอขวดอย่างที่อาจารย์ว่า
ไม่มันเป็นมันเป็นทางผ่าน
อืม
ทางผ่านโดยธรรมชาติของเขามันจะต้องขึ้นไปตาม
ครับ
ขั้นตอนตามสเต็ปของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับผม
อาหารเนี่ย
ครับ
อาหารมันจึงต้องลดร้อนไง
เพื่อที่จะขับลมกองนี้
เพื่อมาขับลมออกไง
ครับ
เราจึงใช้แล้วลมถามว่าจะหมดไหม
มันก็ยังคงต้องมีของอยู่เรื่อยๆนะครับลมเนี่ย เพราะว่าเราอยู่ใน ในประเทศ
ถูกต้อง
อยู่อย่างนี้
เพราะเราอยู่ในประเทศนี้
ครับ
มันหนีไปไหนยกเว้นนู่นอพยพไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่เมืองหนาวนาน
ก็จะเป็นโรคอื่นอีก
ๆก็เป็นโรคอื่นเป็นโรคทางเมืองหนาวอีก
ครับ ครับ
ไอ้นี่มันโรคทางเมืองร้อน
ครับ
และและไม่ใช่อะไรนะเวลากลับมาเยี่ยมบ้านเมืองร้อนไอ้ที่คุณหนีไปคุณก็ต้องกลับมาเจอเหมือนเดิมอีก
นี่นี่อาจารย์กำลังจะบอกว่า ไออาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันเป็นการป้องกันล่วงหน้าด้วยหรือเปล่า
มันเป็นการบรรเทามันเป็นการป้องกันเออก็ได้บรรเทาก็ได้รักษาก็ได้อีก
ครับ ครับ อืม
เราจึงกินอาหารรสร้อนไงอาหารไทยจึงรสจัดไงด้วยเหตุเนี้ย
อืม ครับ
เพราะหนึ่งประเทศที่ตั้งสองประเทศที่ตั้งทำให้เกิดลมลมทำให้เกิดอาการเห็นไหมมันเรียงกันมาเลย
ครับ
ประเทศทำให้เกิดลมลมทำให้เกิดอาการ
ครับ
เราจึงเมื่อเกิดอาการเราจึงใช้อาหารมาเป็นยา
ครับ
แทนที่เราจะไปกินยาวันละสามมื้อเราสู้กินอาหารเป็นยาวันละสามมื้อมันไม่ถูกกันเหรอ
ครับ
เพราะเราต้องอยู่ในสภาพอากาศนี้ทุกทุกวี่ทุกวันน่ะแล้วคุณจะไปกินยาทุกวันเหรอ กินยาทุกวันก็ตายครับ
อืม
มันมากเกินไปครับ
แล้ว แล้ว อ่า เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงลมกองหยาบไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วพอลอยขึ้นมาเนี่ย ถูกบีบให้เล็กลง เป็นกองที่เล็กลง เรียกว่าลมกองละเอียดเนี่ยนะครับ
อืม อ่าครับ
คราวนี้ลมกองละเอียดในหัวใจ อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันเหมือนเครื่องปั๊ม
อ๋อ นอกจากอากาศขอบคุณมากหมอนัทคือนอกจากอากาศแล้ว
ครับ ครับ
อากาศภายนอกทำให้เกิดลมภายใน
ครับ
ระบบการทำงานของอวัยวะสองตัวก็ทำให้เกิดลมได้
อือฮึ
หนึ่งกระเพาะอาหาร
ครับ
เหมือนปั๊มลม
ครับ
ปั๊มเข้าปั๊มออกปั๊มเข้าปั๊มออกเหมือนปั๊มจักรยานปั๊มอยู่นะเกิดลม
ครับ ครับ
เกิดเนื่องจากการทำงานของอวัยวะ
ครับ
จริงๆไอ้ลมที่มันเกิดจากระบบการย่อยอาหารมันจะต้องถูกผลักออกไป
ครับ
แต่ถ้าเผื่อมันไม่ถูกผลักออกไปมันก็จะกลายเป็นท้องอืดท้องเฟ้ออะไรตามมา
ครับ
สองหัวใจอ่ะหัวใจเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกหัวใจเป็นแค่เครื่องปั๊ม
ครับ
ปั๊มลมครับดันเลือดปั๊มลมไปดันเลือด
อือฮึ
อยู่เฉยเลือดมันจะวิ่งได้เปล่า
ต้องมีลม
มันต้องมีอะไรไปดันมัน
ครับ
ลมดันมันแล้วลมมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะลมมันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องมีตัวปั๊มนี่
ครับ
ปั๊มหัวใจมันก็ปั๊มเกิดลมลมก็ไปดันโลหิตไหลเวียนไปทั่วทั้งร่างกาย
ครับ
นอกจากจะฟอกโลหิตแล้วเนี่ยเขายังปั๊มด้วย
ครับ
เวลาฟอกโลหิตมันเติมอากาศเนาะ
ครับ
ใช่ไหมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเราฟอกโลหิตได้ก็คือมันเติมอากาศเติมออกซิเจนเข้าไป
ครับ
มันก็คืออากาศ
ครับ
คือลมนี่แหละเข้าไปในเลือด
ครับ
แล้วก็ส่งเอาเอาเอาเลือดที่เติม
ครับ
พลังงานแล้วเติมอากาศแล้วเติมออกซิเจนแล้วเนี่ย
ครับ
ให้เกิดลมดันไปไหลเวียนทั่วทั้งร่างกาย
เพราะ เพราะฉะนั้น อ่า ครับผม
ถ้าเผื่อมันมีปัญหา
ครับ
ถ้ามันมีปัญหาลมตัวปั๊มมันชำรุด
ครับ
คุณเป็นโรคหัวใจไหมก็เป็นโรคหัวใจ
อืม
ตัวปั๊มทำงานไม่ปกติเป็นไหมก็เป็นโรคหัวใจถ้าเผื่อมันปั๊มมากเป็นไง
ก็
ความดันสูง
ล้า ครับ
ถ้าเผื่อปั๊มน้อยเป็นไงความดันต่ำ
อืม
ความดันสูงความดันต่ำก็ลมอีกอะ
ครับ คราวนี้ยาที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม ถ้าสมมุติว่าเป็นลมกลางหยาบก็จะเป็นยาลดร้อน
อืม เราใช้ยาลดร้อนที่สุดอย่างในตำรับของหม่อมราชวงศ์สะอาดทินกรนะ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาลดร้อนเนี่ยโอ้โหชื่อบอกชัดเลยอากาศบริรักษ์อากาศแปลว่าลมบริรักษ์รักษารักษากองลมที่วิ่งวิปริตในช่องท้องเขาวางยาลดร้อน
ครับ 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 ครับ
มันก็จะถูกปรุงขึ้นมาจากพวกพืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆที่มีรสร้อน
ครับ
กวานการพลูดีปรีเง่าขิงแห้งร้อนทั้งหมด
ครับ
เพื่อไปขับลมผมไม่แนะนำให้กินขมิ้นแคปซูลนะ
อืม ครับ
รู้ไหมทำไมกินขมิ้นแคปซูล
ครับ
บางคนกินกันตัวเหลืองอะ
อืม
บางคนกินขมิ้นแคปซูลกันจนป่วยอะ
ครับ
ไม่กินก็ไม่ได้ไม่กินก็เพราะว่าท้องมันอืดตลอดเวลาก็ต้องกินกันตลอดเวลา
อือฮึ
แต่ไม่รู้จักกินอาหารเป็นยาสักที
ครับ
กินกันแต่ขมิ้นชันลูกเดียว
งี้อาจารย์ยก
กินกันจนตัวเหลืองกินกันจนป่วย
ยก ยกตัวอย่าง เอ่อ ยาหอมที่ ที่ชาวบ้านสามารถ
โอ้ปรุงเองนะเราทำยาหอมปรุงเองแต่เดี๋ยวเราไว้เบรกหน้าไหม
อ่าปรุงเองครับ เออ
เราสามารถทำยาหอมกินเองที่บ้านก็ได้
ครับ ครับ
โดยนึกไม่ถึงด้วยเอาของในครัวเนี่ยมาทำเป็นยาหอมแก้ท้องอืดก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเบรกหน้าท่านผู้ชมเตรียมกระดาษปากกาเลยนะครับ
ครับ
หลังจากเบรกหน้ามาพบเราเตรียมจดสูตรยาหอมสด
ครับ
เราเรียกยาหอมสดแก้ท้องอืด
ครับ
เดี๋ยวมาพบกันครับ